ตามที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายให้สถานศึกษาดำเนินการสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธ วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดโครงการดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาอาชีววิถีพุทธ ตามหลักพระไตรสิกขาขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2567
ขอเจริญพร พอทักจบเราก็ยกมือขึ้นจบเหนือศีรษะแล้วก็เอามือลง นี่เป็นธรรมเนียมนะ นี่เริ่มต้นจากอนุบาลเลยนะท่านผอ.ตั้งแต่กอไก่เลยนะเนี่ย นะ คือรองเจ้าคณะจังหวัด หน้าที่ที่3ปัจจุบันคือรอง อธิการบดีหัวหน้าวิทยาเขต ขออธิบายความให้ท่านผอ.และทุกท่านได้เข้าใจโครงสร้างนิดนึง เพื่อท่านจะได้มองอย่างเข้าใจ <coughs> มองอย่างที่คนใส่แว่นแล้วมองเห็นชัด <coughs> โครงสร้างทางการศึกษาของประเทศเรา แบ่งการศึกษาออกเป็น7ส่วน ท่านอยู่ส่วนไหนของประเทศ ท่านจะได้รู้จากโครงการนี้ เรื่องแรก ประเทศ <coughs> มุ่งให้ประชาชนพลเมืองอ่านออกเขียนได้ เราเรียกการศึกษา ชนิดนี้ว่าสายสามัญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิ่งที่ทำให้คนดีมีเรื่องเดียวเท่านั้นคือคุณธรรม และศีลธรรม เพราะคุณธรรมและศีลธรรมนั้น ไปเติมคุณภาพที่ใจคน ไม่ได้เติมคุณภาพที่ร่างกายของคน ร่างกายของคนนั้น
ระดับโอเค เริ่มจากจิตสั่งใช่ไหม จิตสั่งก็คือเจตนานั่นเองเมื่อเจตนาปุ๊บแขนก็ขึ้นมา ส่วนจิตตานุปัสสนาคือความคิดนึก จิตตานุปัสสนาคือความคิดนึก อย่าคือมีสติเนาะมีสติ อย่าลืมนะอย่าลืมนะว่า ลองกดนะจิตสั่งกายสั่งตามกลับอาจารย์นะจิตสั่งอาจารย์นะ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ทำไง ความคุ้นเคยสัญชาตญาณตีเลย มันก็เหมือนหนูอะเหมือนหนูอะฆ่ามัน ยุงเป็นสัตว์ที่บุญน้อยเกิดมาเป็นยุงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆฆ่ามันก็บาปน้อย ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นเป็นสัตว์ที่มีคุณต่อมนุษย์ยิ่งฆ่ายิ่งบาปมาก
ท่านในฐานะผู้เป็นปัญญาชนเนี่ย จะได้มา ปฏิบัติอย่างนี้นี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะ เป็นเรื่องที่ ยากพอสมควร เพราะว่าถ้ามาคิดใหม่คุณครู ถ้าหากว่าทุกคนอยากได้ ภาพเดิมเหมือนสมัยพุทธกาลเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปสู่สมัยพุทธกาล
สังฆัง อิเม หิสกาเร ยะ ถ ธัมมาโน ติเต หิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเต
ช้าผีสุกก็คือเป็นที่เผาศพ ป่าช้าผีดิบก็คือฝังหรือทิ้งไป ผ้าที่ห่อศพมา บางครั้งเขาก็พาดกิ่งไม้ไว้ บางครั้งก็พันศพแล้วทิ้งไว้ พระก็ไปชักเอา ชักแล้วศพก็กลิ้งไป ชักแล้วศพก็กลิ้งไป การชักนั่นแหละ เราเรียกว่าชักผ้าป่ามาเท่าทุกวันนี้ คำว่าผ้าป่าแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่น ผ้าเปื้อนน้ำเลือดน้ำหนอง ถูกทิ้งไว้ตามป่า เลยเรียกว่าผ้าป่า ภาษาพระเรียกว่าบังสุกุล ไม่ใช่บังสกุล บังสุกุล สอเสือสระอุ แปลว่าผ้าเปื้อน ผ้าติดอย่างเยื่ออย่างใย เมื่อพระท่านได้มาแล้ว
เราจะเอาออกจากใจเราตัวเราไปข้างนอก โอ้ให้มันลอยไปไกลๆเลยเนาะเดี๋ยวว่าตามนะ โลภ โกรธ หลงความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายสมบัติ มีสติปัญญาดี กวดนะกวดมีเงินทองเข้าเดียวไปฮะ กำไว้ที่หน้าอกโลภ โกรธ หลงทุกข์โศก โรคภัยเคราะห์เข็ญ เวร ออกไปออกไปจริงๆเลยเนาะเป็นอุบายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย
วันนี้โครงการ ปฏิบัติธรรมเสริมสร้างสมรรถนะบุคลากร ในวิถีไทยวิถีพุทธ ตามหลักไตรสิกขา โดยวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ อำเภอด่านขุนทด ซึ่งมีดร.กาญจนาเพื่อนกลาง เป็นผู้อำนวยการพร้อมโดยท่านรองผู้อำนวยการคณะทำงานคุณครูทุกๆท่าน โครงการนี้จัดขึ้น ด้วยเราเห็นร่วมกันว่า สังคมนั้น เหมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องมาก และเป็นความเกี่ยวข้องที่เป็นจริง เราไม่ได้สมมุติ และไม่อาจจะ ทำเล่นๆได้ ประเทศชาติก็เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีหลากหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่อยๆทำเรื่อยๆความชินและชำนาญจะเกิดขึ้น ในชั้นนี้ในวันนี้ใน3 วันนี้ ขอให้ ท่านผู้ร่วมโครงการได้อย่างหนึ่งกลับไปคือความเข้าใจถูก คือเห็นถูกนั่นเอง เห็นถูกว่าบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญนรกสวรรค์มีจริง ท่านอย่าไปฝืนอย่าไป สุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกฝ่ายของวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธ อำเภอด่านขุนทด ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่แข็งแกร่ง มี ความแคล้วคลาดและปลอดภัย ไม่มีโรคภัยใดๆมาเบียดเบียน ถนาตั้งใจปฏิบัติงานและปฏิบัติธรรม ขอจงสำเร็จดังประสงค์ จงทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ